เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องนักเขียนนิยายดราม่าสมควรตายที่คุณนักเขียนพีโตะซังตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับถ้าไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน เรียกร้องความสนใจ ท้องนภายามราตรีค่ำคืนนี้ไร้แสงดวงดารา เพราะก้อนเมฆหนาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณ เสียงกีบเท้าม้าย่ำพื้นดังสนั่นทุกวินาที รถม้าตระกูลอันเดอร์วูดขับเคลื่อนตรงสู่คฤหาสน์ตระกูลเบอร์ตัน ตระกูลนักรบที่มีชื่อเสียงรองลงมาจากตระกูลอันเดอร์วูด ผู้นำตระกูลเบอร์ตันเป็นสหายเก่าของฮัสกา โครม เหล่าคนรับใช้ตระกูลเบอร์ตันกรีดร้องเสียงหลงเมื่อเปลวเพลิงสีแดงพวยพุ่งออกมาจากรถม้าตระกูลอันเดอร์วูด แผดเผาประตูรั้วคฤหาสน์ตระกูลเบอร์ตันจนเหลือเพียงตอตะโกชั่วพริบตา เป็นฝีมือของฮัสกา อดีตแม่ทัพผู้ครอบครองพลังศักดิ์สิทธิ์ราชสีห์แห่งเพลิง เขาบุกรุกอาณาเขตตระกูลเบอร์ตัน คนตระกูลเบอร์ตันแตกตื่นวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง ทุกคนต่างหวาดกลัวชายหนวดเคราเฟิ้มผู้ก้าวเท้าลงมาจากรถม้า ฮัสกาแผ่จิตสังหารทั่วทุกสารทิศ ดวงตาแข็งกร้าวดุจราชสีห์พร้อมสังหารศัตรูหน้าเกรงขามสมกับการเป็นอดีตแม่ทัพกองกำลังปราบปีศาจ เขาไม่เคยปราณีศัตรูในสนามรบ โดยเฉพาะศัตรูที่ริอ่านแตะต้องบุตรชายของฮัสกา พรึบ ทุกย่างก้าวของปลายเท้าฮัสกาได้ก่อเกิดเปลวเพลิงสีแดงลุกโชน แผดเผาทุกสรรพสิ่ง คฤหาสน์ตระกูลเบอร์ตันกลายเป็นทะเลเพลิง ไม่หลงเหลือความงดงามก่อนหน้านี้ ฮัสกาไม่ได้นำอัศวินคนใดติดตามตนมา แค่พลังศักดิ์สิทธิ์สายเลือดอันเดอร์วูดก็ไม่มีใครสามารถต่อกรเขาได้แล้ว จะจะบุกรุกตระกูลข้า ผู้นำตระกูลเบอร์ตันร้องโวยวายเดินถอยหลังกรูดติดกำแพงไร้หนทางหนีขณะประจันหน้ากับฮัสกา ฮัสกาบุกรุกห้องทำงานส่วนตัวอีกฝ่ายแผ่เปลวเพลิงรอบกายยากที่จะมีใครมาห้าม เขาไม่กล่าวทักทายอดีตสหายร่วมรบปราบปีศาจ บรรยากาศน่าขนลุกทำให้ผู้นำตระกูลเบอร์ตันขาสั่นเทิ้ม สำหรับคนที่บังอาจจ้างนักฆ่าลอบวางยาพิษบุตรชาย ฮัสกาไม่มีวันปล่อยให้มีชีวิตรอดได้เกินค่ำคืนนี้ ฮัสกา ผู้นำตระกูลเบอร์ตันหวาดกลัว เจ้าจะทำอะไรข้า ฮัสกาชักดาบข้างเอวเตรียมปลิดชีวิตอีกฝ่าย เจ้าไม่น่าถาม เจ้า ใครอยู่ข้างนอกรีบมาห้ามเขาเร็วเข้า เจ้าน่าจะรู้จักข้าดีจากการร่วมรบด้วยกันหลายครั้ง ฮัสกายิ้มเหี้ยมโกรธเกรี้ยวจนดวงตาแข็งกร้าว ว่าใครที่คิดจะทำร้ายครอบครัวข้า มันผู้นั้นจะมีจุดจบเช่นไร ผู้นำตระกูลเบอร์ตันเอ่ยเสียงสั่นเครือ ก็ข้าไม่ได้แตะต้องครอบครัวเจ้า ฮัสกาเดินเข้าไปใกล้อดีตสหายร่วมรบน่ากลัวดุจมัจจุราชลิขิตชีวิตมนุษย์ ก็ข้าไม่ได้ทำ ก็ข้า ปลายดาบแหลมแทงทะลุลำตัวคนพยายามปฏิเสธความผิดฮัสกาไม่เชื่อคำปฏิเสธนั้น ก่อนที่ฮัสกาจะเดินทางมากำจัดตระกูลเบอร์ตัน เมื่อวานรายเพิ่งจะออกคำสั่งยกกองทัพทำลายฐานทัพของมือสังหารพวกมือสังหารพ่ายแพ้และยอมเปิดเผยรายการว่าจ้างทั้งหมด ซึ่งรายการล่าสุดคือการลอบวางยาพิษบุตรชายตระกูลเนเดอร์วูด รายส่งคนมาแจ้งข่าวฮัสกาที่เฝ้าดูอาการเวน เมื่อฮัสกาทราบว่าตระกูลเบอร์ตันคือผู้จ้างวาน เขาก็นั่งรถม้าเดินทางมาปราบปรามตระกูลเบอร์ตันทันที ผู้นำตระกูลเบอร์ตันเสียชีวิตแล้ว หยาดโลหิตสีแดงฉานไหลเจิ่งนอง นี่คือบทลงโทษของการไม่เกรงกลัวอำนาจลอบว่าจ้างมือสังหารทำร้ายผู้อื่น ส่วนฐานทัพมือสังหารก็แตกพ่าย รายจับกุมมือสังหารทุกคนที่ยุติการประกอบอาชีพผิดกฎหมาย เรื่องราวทั้งหมดคลี่คลายภายในระยะเวลาสองวัน เพียงแค่ฮัสกาและรายได้รับข้อมูลจากเด็กชายคนหนึ่ง เรมอนอันเดอร์วูด เรมอนคือผู้แจ้งตำแหน่งฐานทัพนักฆ่า ทำให้รายสามารถจับกุมและค้นหารายการว่าจ้างล่าสุดได้ ฮัสกาจึงรู้ตัวคนว่าจ้างนักฆ่าลอบวางยาพิษเวน เจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ฮัสกาสะบัดข้อมือไล่หยาดโลหิตบนใบดาบ ก่อนจะเก็บดาบเข้าฝักหมุนตัวเดินออกจากคฤหาสน์ที่ถูกเปลวเพลิงปกคลุม พลังของราชสีห์แห่งเพลิงไม่ทำร้ายผู้เป็นนาย ฮัสกาสามารถเดินฝ่ากองเพลิงก้าวเท้าขึ้นรถม้าได้อย่างปลอดภัย คนขับรถม้ากระตุกสายบังเหียน นำฮัสกาเดินทางกลับสู่คฤหาสน์ตระกูลเนเดอร์วูด เหตุใดกัน ฮัสกานั่งก้มหน้าครุ่นคิดตลอดทาง เหตุใดเรมอนรู้ตำแหน่งฐานทัพมือสังหาร เขาไม่เข้าใจ เรื่องพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เรมอนควรจะล่วงรู้ การกวาดล้างฐานทัพมือสังหารกลายเป็นข่าวโด่งดังทั่วอาณาจักร ในยุคแดนใต้ได้รับการยกย่องสรรเสริญถึงคุณความดีอย่างล้นหลาม ผู้คนสงสารเห็นใจที่บุตรชายฮัสกาตกเป็นเป้าหมายการลอบสังหาร เดินทางมาเยี่ยมตระกูลเนเดอร์วูดไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้เหล่าคนรับใช้วุ่นวายกับการต้อนรับขุนนางต่างตระกูลมือเป็นระวิง ขุนนางเหล่านั้นมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความสนิทสนมกับฮัสกา ฮัสกาจัดตั้งงานดื่มน้ำชาพบปะขุนนาง แต่ไม่ให้ใครย่างกรายเข้าไปเยี่ยมเยียนบุตรชายคนสุดท้อง อาการเวนดีขึ้นจากการรักษาของแพทย์มือฉมัง เด็กชายสามารถลืมตาตื่นได้ในวันที่สาม
ท่านพี่
เวนยิ้มดีใจฝืนสังขารร่างกายผอมแห้งจากพิษร้าย พยายามยื่นฝ่ามือสั่นระริกมาหาเรมอน พี่ชายที่นั่งเฝ้าอาการตนเคียงข้าง อยู่ข้างเตียง เวน เรพักอาศัยที่คฤหาสน์ตระกูลเนเดอร์วูดเพื่อรอให้เวนฟื้นคืนสติ ผิดไปจากนิสัยเรมอนยามปกติ เรไม่สนใจสายตาประหลาดใจของคนรับใช้รอบด้าน รายและฮัสกาไม่ได้ป่าวประกาศว่าเรคือผู้มอบข้อมูลเกี่ยวกับนักฆ่า ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เรต้องการ
ขอบคุณที่เฝ้าอาการข้านะขอรับท่านพี่
น้ำเสียงเวนแหบแห้งเรียกน้ำตาจากมารีผู้ยืนมองตรงมุมห้อง
คุณชายฟื้นแล้ว
สาวรับใช้ส่วนตัวของเวนร่ำไห้ เธอกุมมือปิติ
ข้าสลบไปนานหรือเปล่า
เวนทำหน้าเจ็บปวด เขาไม่สามารถฝืนลุกขึ้นนั่งได้ เรกุมฝ่ามือเวน นอนพักต่อเถอะ อย่าเพิ่งขยับนักเลย เขามอบรอยยิ้มอ่อนโยนที่เวนไม่ได้รับจากเรมอนมานานแสนนาน
ท่านพี่
เวนน้ำตาคลอเบ้า
ดีใจจังที่ท่านพี่ไม่ถูกวางยาพิษเช่นข้า
ขอโทษนะ เรเกือบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เวนเบิกตากว้าง เรลูบศีรษะนายเอกนิยายที่ตัวเองเขียนขึ้นมา
อีกไม่นานนายก็หายแล้วเวน ใช่แล้วค่ะคุณชายเวน แพทย์กล่าวว่าอาการคุณชายฟื้นฟูไวมากค่ะ
มารีเอ่ยแทรกบทสนทนาป่าน้ำตาบนแก้ม
น่าเสียดายที่คุณชายแอนเลนและคุณชายซิกซ์เพิ่งเดินทางกลับตระกูลแฮโนเวอร์ ถ้าคุณชายทั้งสองรู้ว่าคุณชายเวนฟื้นสติแล้วคงดีใจมากเป็นแน่ อันเลน ซิกซ์
เวนลอบยิ้มเล็กน้อย รายและบุตรชายไม่ได้นอนพักที่ตระกูลเนเดอร์วูด แต่พวกเขาก็เดินทางมาเยี่ยมอาการเวนทุกวัน ไม่มีใครห้ามเรไม่ให้พักที่คฤหาสน์ตระกูลเนเดอร์วูด ทว่าจำนวนคนรับใช้ขณะเรเข้าเยี่ยมเวนเยอะจนผิดสังเกต มองปราดเดียวก็รู้ว่าไม่มีใครไว้ใจเขา แต่เรก็ชินแล้วล่ะ
ฉันมันน่าสงสัยจริงๆนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวนะ
เรระบายยิ้มกว้างบีบฝ่ามือเวนเบาๆพลางเอื้อนเอ่ยเสียงใส
ต่อจากเนี้ย นายจะไม่เจอเรื่องร้ายๆแล้วล่ะ จะ จริงเหรอท่านพี่
เวนสบสายตาเร เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่สองพี่น้องสามารถสบสายตากันได้อย่างเนิ่นนาน โดยที่คนเป็นพี่ไม่อาละวาดระบายความหงุดหงิดใส่ผู้เป็นน้อง เรพยักหน้า
ฉันขอโทษนะเวน ท่านนายกจับนักฆ่าได้แล้ว แถมท่านบิดาก็จัดการตระกูลที่ส่งนักฆ่ามาล่อวางยาพิษได้แล้วด้วย
เรอธิบาย เรมอนจะไม่ทำร้ายใคร
ใช่แล้วค่ะคุณชาย
มารียืนยัน
ไม่ต้องกลัวนะคะ อ่า
เวนยิ้มแป้น
ดีจัง
เหนือสิ่งอื่นใดนักเขียนหนุ่มในร่างตัวร้ายจะไม่มีวันลอบวางยาพิษน้องชายตัวเองเหมือนในเรื่องเดิม เวนหัวเราะแห้ง สีหน้าแสดงถึงความเจ็บปวด
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะท่านพี่
เด็กชายตัวน้อยระบายความทุกข์
ข้าทรมานมาก เหมือนโดนเปลวเพลิงแผดเผาข้างในร่างกายเลยขอรับ
เวนลูบหน้าท้องของตัวเองด้วยฝ่ามือสั่นระริก ดวงตาเรสั่นไหวก่อนอย่างน้ำตาจะไหลลงมาหนึ่งสาย เขารับฟังความรู้สึกของนายเอกนิยายที่เกือบโดนพิษร้ายฆ่าชีวิต
ข้ายังจำได้เลยว่ามันเจ็บมากขนาดไหนนะ
<laughs> เวนร้องไห้โฮตามประสาเด็กทำให้สาวรับใช้วิ่งเข้าไปปลอบเป็นการใหญ่ เรยกมือปิดริมฝีปากตัวเองเขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อีกต่อไป นักเขียนหนุ่มสะอึกสะอื้นมองเด็กชายวัยแปดขวบบนเตียงที่หลั่งน้ำตาไหลอาบแก้ม หลังผ่านความเป็นความตายจากการดื่มยาพิษขนานแรง ฉันขอโทษ เรไม่รู้ตัวเองพร่ำบอกขอโทษเวนกี่ครั้ง ขอโทษนะเวน สองวันที่เขานั่งรอให้เวนฟื้นคืนสติ เป็นสองวันที่เรคบคิดเกี่ยวกับการเขียนนิยายของเขา ว่าตัวเองได้มอบความทุกข์ทรมานแก่ตัวละครไปมากเท่าไหร่ เวนเพิ่งจะอายุแปดขวบเขาไม่สมควรเจอเรื่องร้ายพวกนี้จริงๆขอโทษจริงๆ ข้าไม่รับคำขอโทษ ทุกครั้งที่เรเอ่ยคำขอโทษข้อความขนาดใหญ่จะปรากฏตรงหน้า ปฏิเสธคำขอโทษของเขาอย่างไม่ไยดี เรมอนไม่ชื่นชอบคำขอโทษของเร เก็บคำขอโทษของเจ้าทิ้งไปซะ น่ารังเกียจ ช่างเป็นคำขอโทษที่น่ารังเกียจ เรต้องทำเช่นไรเรมอนจึงจะยอมยกโทษให้ หรือว่าความผิดของเขามันหนักหนาเกินกว่าจะให้อภัยกันนะ เรนอนพักที่ตระกูลเนเดอร์วูดเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ได้เวลาเดินทางกลับตระกูลแฮโนเวอร์เพื่อเข้ารับการดัดนิสัยต่อ หลายคนให้ความเห็นว่าการดัดนิสัยของรายได้ผล เพราะเรมอนสงบกิริยาท่าทางขึ้นมาก แท้จริงแล้วรายไม่ได้ดัดนิสัยเรมอน ข้าเกลียดเจ้า ข้าอยากจับเจ้าทรมานทั้งเป็น แต่เรมอนก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เขาเป็นผู้เขียนนิยายเรื่องนี้เหมือนตอนขยับปลายนิ้วกระทบปุ่มแป้นพิมพ์สรรสร้างเนื้อหาแต่ละบรรทัดทุกประการ เรอ้าปากกัดคุกกี้หอมกลิ่นวานิลา เขาทนสายตาคะยั้นคะยอรอบด้านให้ทานคุกกี้ไม่ไหว ราย ซิกซ์ อันเลน ลีเดีย เหล่าคนรับใช้ตระกูลแฮโนเวอร์ทุกคนต่างลุ้นระทึกว่าเมื่อไหร่เรจะกลับมาร่าเริงทานคุกกี้ได้เหมือนปกติ ตั้งแต่กลับมาจากตระกูลเนเดอร์วูด เวลาน้ำชายามบ่ายในสวนดอกไม้เรือนกระจกก็เงียบสงัดชวนอึดอัด เรนั่งเฉยชาไม่แตะต้องคุกกี้สักคำเดียว ซิกพยายามยื่นคุกกี้เข้าปากเรมาหลายวันจนสุดท้ายเรก็ยอมอ้าปากกัดคุกกี้อย่างขอไปที เจ้ายอมทานแล้ว รายยิ้มกว้างวางแก้วน้ำชาลงบนจานรองแก้ว น้องชายจะปลอดภัยแล้วเรมอน เลิกเศร้าเถอะนะ รายและฮัสก้าไม่ถามเรว่ารู้เรื่องนักฆ่าได้เยี่ยงไร แม้จะสงสัยมากสักแค่ไหนเพราะเห็นว่าเรมีสีหน้าเศร้าหมอง เรนั่งนิ่งเหม่อมองผีเสื้อสีน้ำเงินโบยบินตามเกสรดอกไม้หลากสี ซิกซ์ลดฝ่ามือลงวางคุกกี้ครึ่งชิ้นที่เรไม่ยอมทานต่อ ความงดงามของธรรมชาติรสชาติคุกกี้หอมหวานไม่สามารถลบล้างความรู้สึกผิดออกไปจากหัวใจเรได้ อย่ามาตีหน้าเศร้าสร้อย คนอย่างเจ้าสมควรได้รับความเจ็บปวดเช่นเดียวกับข้า แบบนั้นสิถึงจะสาสม ข้อความตรงหน้าคอยย้ำเตือนความผิดของเรทุกชั่วขณะ เรจึงจมอยู่กับความรู้สึกผิดมาเนิ่นนาน ทันใดนั้นเอง เรก็สะดุ้งเฮือก ดวงตาสีน้ำเงินเบิกโพลง นักเขียนหนุ่มนั่งไม่ติดเก้าอี้กระตุกแขนเหวี่ยงจานคุกกี้กระเด็นตกพื้นแตกกระจาย สร้างความตื่นตระหนกแก่ทุกคน เรมอน รายผงะ เรกุมแผงอกตัวเอง เหงื่อผุดบริเวณไรผมสีเงินสว่างไสว เจ็บ เจ็บจัง เจ้าเป็น ซิกซ์ช่วยพยุงแขนเรก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างหวาดผวา หยาดโลหิตสีแดงฉานไหลลงมาจากรูจมูกทั้งสองข้างของเร เรกระอักเลือดคำโต เรมอน
คุณชายเรมอน
เสียงรายและคนรับใช้ดังลั่นสวนดอกไม้เรือนกระจก เขาว่าเรไม่อาจรับรู้สิ่งใดได้อีกนอกจากความเจ็บปวดราวกับเปลวเพลิงลุกโชติช่วงภายในกาย เหมือนที่เวนได้บรรยายไว้ไม่มีผิด เรขมวดคิ้วยุ่ง กัดฟันกรอดข่มความทุกข์ทรมาน หยาดโลหิตไหลลอดไรฟันเปลือกคางเรียว เปื้อนเครื่องแต่งกายสีขาวและกระดุมสลักตราประจำตระกูลเอนเดอร์วูด
ความทรมานตอนพวกตัวเอกโดนยาพิษเป็นแบบนี้นี่เอง
นักอ่านมามีสายเปแสดงความคิดเห็น ฮะ เรมอนโดนยาพิษเหรอ นักอ่าน You Are My Love แสดงความคิดเห็น แก <laughs> มันเรียกร้องความสนใจไหมอะเห็นมีคนโอเวนเยอะแล้วอยากโดนโอบ้าง นักอ่านคนผ่านทางแสดงความคิดเห็น เออ คิดเหมือนคนข้างบน นักอ่านคิกคิกแสดงความคิดเห็น การแสดงแน่นอนซอสมะเขือเทศจ้าไม่ใช่เลือด นักอ่านเบอร์เด็กเรียกร้องความสนใจจังเลยค่ะแสดงความคิดเห็น ตลกเด็กเรียกร้องความสนใจ จากตอน ยี่สิบแปด เยี่ยมเยียน เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับ ใครวางยาพิษเลวะ ซอสมะเขือเทศบ้าอะไรไม่ใช่ แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าเลมอนเปลี่ยนเนื้อเนื้อเรื่องเหรอ ไม่รู้ไปรอดูตอนหน้านะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนพีโตซังด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe
ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด